สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับรายการ Chill Easy Game อีกเช่นเคยแล้วก็อยู่กับเกม Mirror Mirror กระจกกระจกนะครับนะครับ ในที่นี้ก็หมายถึงแบบภาพสะท้อนของเรานะครับนะ ซึ่งเกมนี้ผมเจอใน อี จี โอ อีกเช่นเคยนะครับนะ แต่เขาเขียนไว้อยู่นะครับ Wishlist on Steam นะครับ คือมีอยู่ใน Steam แน่นอนนะครับนะ ก็เกมนี้คอนเซ็ปต์ก็คือให้เราเล่นโดยจ้องกระจกไปเรื่อยนะครับนะประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับ เกมจะมีความยาวแค่นั้นเนาะเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าแหมจะอร่อยขนาดไหนขอชิมหน่อยอืมแล้วเพลงแบบสุดยอดมากเพลงแบบคลาสสิกมาแค่เสียง โอ้ เสียงเปิดประตู เข้ามาแล้ว นี่เป็นบ้านของเราฟูฉันคิดว่ากล่องนี้มันน่าจะแบบเขาเรียกแบบน่าจะยกไม่จบไม่สิ้นสักทีอ่ะโอ้แต่ที่สุดก็แกะกล่องทั้งบ้านเสร็จหมดแล้วอ่ะนี่บ้านใหม่ของฉันไม้บ้านของฉันดิเออโหเล็กนะเนี่ยแต่ก็สะดวกสบายราคาก็ใช้ได้ Bargain of the อันนี้ผมไม่รู้ครับว่ามันแปลว่าอะไรนะเอเจนต์เขาบอกว่าจะ of the year สักอย่างนะ Which is good because it took my favor to save up ก็คือมันแบบมันแบบค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าเขาเรียกไงดี แล้วก็ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดเพราะว่ามัน save เงินฉันมากเลยนะครับนะ ก็คือแบบราคาถูกอะเออ ไม่รู้จะแปลให้มันซับซ้อนทำไมก็ไม่รู้ มีเรดิโอ มีเพื่อนนั่ง ว้าวโอ้อันนี้เป็นห้อง คอนเซปต์เกมนี้แน่นอนครับว่าโอ้หิวจังเลยเนี่ย หลังจากที่ทำเอ่อ labor หลังจากที่แบบเขาค่อนข้างใช้แรงงานมาเยอะนะครับ ใช้ใช้แรงมาเยอะอย่างลำบากนะครับนะเขาแบบเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะสั่งพิซซ่าถาดใหญ่มันแดกนะครับนะมากินในบ้านนั่นเองนะครับนะโอเคแสดงว่าเขาสั่งแล้วใช่ไหมอ๋อนี่ไงแล้วอ๋อต้องต้องต้องนั่งใช่ไหมกิน โอ้โหโอ้โหกินเสร็จแล้ว space to อุ้ยมีคนเคาะอะไรวะ จะเป็นใครเนี่ย ไม่อยากจะรู้เลยว่ามีใครอยู่รอบๆนี้ด้วยเหรอ อยู่แถวละแวกนี้ด้วยเหรอ ใครฮะ ชายที่แบบ มองดูแล้วรู้สึกแบบ never looking อ่ะ คือแบบเขาดูแบบ กังวลดูแบบลกลนมากเลย ยืนอยู่ข้างนอก Dab bit of sweat on his forehead โอเค ยังไงต่อ เฮ้ย เอ่อ ยินดีที่รู้จักผม ชาเลส ผมอยู่ถนนฝั่งตรงข้าม เอ่อ สวัสดีผม ฉัน เอมิลี่ ฉันเพิ่งย้ายมาวันนี้ ขอโทษนะที่พอดีกำลังยุ่งๆอยู่เลยอ่ะ ไม่เห็นจะรู้เลยว่าจะมีคนมาแบบ มาเยี่ยมเนี่ย อ๋อใช่ เอ่อ ผม เห็นคุณกำลังกิน เอ่อ มื้อเย็นอยู่อ่ะ ผ่านหน้าต่างนี่เองอ่ะ ผมว่าจะทักทายสักหน่อยอะ ภายในใต้ โอ้โห ภายในตาของเขานี่แบบดูว่างเปล่ามาก ดูแบบ เขาเรียกอะไรดี ดูแบบ ไม่มีชีวิตชีวา แล้วก็แบบดูกังวล เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างหลังฉัน คุณอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ โอ้ โห เขาแบบ คร่ำครวญอะแบบ ทำเสียงแบบ แบบเนี้ย ในปากอะแล้วก็แบบ โอ้โห แม่งเจ๋งเลย นี่กูมีเพื่อนบ้านแบบ น่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ เขาก็บอก เออ ใช่ผม ใช่ ฉัน ฉันเพิ่งแบบซื้อที่นี่มาเองอะโอ้โอ้ tell you about อะ private โอ้ นี่ เอ่อ คนที่แบบเขาเรียกแบบเป็นแบบตัวแทนขายบ้านเนี่ย ใช่ปะวะ เออ เขาได้บอกคุณไหมว่าเจ้าของคนก่อน เจ้าของคนก่อนเหรอ ไม่เห็นจำได้เลย โอเค เจ้าของคนก่อนเหรอ ฉันจำไม่ได้เลย แต่ว่าหลังจากที่ฉันได้ยินฉันก็ตอบสนอง กับชาลีด้วยความสะดุ้งนะแล้วก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบ ซีดไปเลย เออช่างมันเถอะ ขอโทษด้วย เออลืมไป ลืมไปเถอะ มันไม่มีอะไรในบ้านนี้หรอก อะไรวะ อะไรวะนั่นน่ะ นี่เขามาดูฉันผ่านหน้าต่างแล้วเนี่ย เออยังไงก็เถอะ อยากผ่อนคลายอะละ คงต้องไปไปนอนแล้ว อย่าไปกังวลเลย เกี่ยวกับเพื่อนบ้านเนี่ย ไปดูทีวีแล้วก็ซื้อแบบเขาเรียกอะไร มื้อที่มากินดีกว่า ในพรุ่งนี้ โอเคไม่มีอะไร เราต้องนอน ทุเลดาว เอ้า แต่มันไม่นอนอ่ะ หรือ หรืออะไร อ๋อ ต้องดูทีวีก่อน
Many things in this world do not last very long, but the wrath of a woman scorned can last a long, long time, even centuries. Lights out.
โอ้ ให้ตายเถอะ ใครโทรหาฉันเวลานี้เนี่ย อ๋อ อยู่ในห้องนี้
I want to see you. I want to see you.
อ๋อ แม่ง เออเนี่ย ออสวีตี้ ไอชายแปลกคนนั้นอีกแล้ว ชาลี เออ จริงๆเขาชื่อชาลีนะครับ ที่ผมแปลผิดเนาะ เขาเรียกผม เอ้ย เขาเรียกฉันอีกแล้ว ลืมไปเถอะ อ่า มีเรื่องต้องทำพรุ่งนี้ อุ้ยเหี้ย ชาลี เชี่ยอะไรวะเนี่ย ฉันเดาว่าเขาคงไม่โทรศัพท์มาใช่ไหม โอ้พระเจ้า เพื่อนบ้านทั้งหมดแม่งแปลกจริงเลยว่ะ เออ เหนื่อยมาก อยากนอนจัง ไปแปรงฟันแล้วก็ไปล้างหน้าก่อนดีกว่า อืม อืม โมเมนต์แบบนี้อีกแล้วนะครับนะ กูเกลียดมาก โอเค เก็บแปรงสีฟันก่อน โอ้ยยิบแม่
Pretty girl.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตะกี้กูเห็นอะไรวะ เออ ล้างหน้าก่อน แล้วค่อยกลับไปนอน มันต้องล้างหน้าอีกเหรอ ทำไมน้ำเป็นน้ำร้อนอ่ะ อย่านะ เออ มันจับมือกูอีกห่า โอเค กูคงต้องเหนื่อยไปแล้วแน่ๆ เออ หลังจากที่เห็นภาพแบบนี้ เวรเอ้ย แม่งแปลก เป็นคืนที่แปลกมาก แต่เวลานอนแล้ว นอนนอน ฮะ อะไรอ่ะ อุ้ย ทำไมหน้าไอ้เหี้ยนี่มันดู ตอนแรกกูก็กลัวอยู่หรอกเจอไปเจอมากูเริ่มตลกแล้วเนี่ย โอ้ยมันดึงมันดึงมันดึง อะไร โอ้ เป็นฝันเป็นฝันร้ายที่แปลกมาก เดี๋ยวนะ เสียงทำไมมีเสียงเคาะประตู เอ๊ะกูไม่กูปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอ้ โอเค โอเคกูว่ามันน่าจะเสียแหละ กูคงจะต้อง เรียกช่างประปามาพรุ่งนี้เช้าแล้วล่ะ ในขณะที่อยู่ตรงนี้ฉันก็อยากใช้ห้องน้ำ เปิดต้อนรับกูมากเลย โอ้ไม่ต้องนั่งดูกูก็ได้มั้ง โอ้พระเจ้า ไม่ไม่ตื่นสิเอมิลี่ นี่ต้องเป็นความฝันอีกแน่เลยอ่ะ
Oh,
โอ้
finally! Come here, pretty girl. You can't get away.
เฮ้ย เฮ้ย
Come here.
เฮ้ยกูนั่งดูทีวีเลย โรคจิต เสียงมันกูควรกลัวหรือควรอะไรดีเนี่ย เออเออ อะไรวะกูอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนแปลแปลซะไม่สุภาพนะ เอ๊ะ นั่นเราไม่ใช่เหรอ อ่าไม่ใช่ผู้หญิง เออสวัสดีสวัสดีคุณได้ยินฉันไหม ได้โปรดเอาฉันออกไปจากที่นี่ โอ้โห มันก็เล่นมุกเดิมๆกูก็ยังจะตลกตกใจกับมันด้วยนะเฮีย
Now you're fine.
โอ้ให้ตายเถอะมันพูด เกมสั้นจริงวะ อุ้ยแต่แอบทำผมตกใจได้อยู่วะ เชี่ยเขาเรียกว่ามาโง่ๆแต่แต่กูมานะไอ้เหี้ย ไม่เหมือนเกมบางเกมอะก็เกือบดีแต่แบบไม่ตกใจ โอ้โห ก็ก็ก็เกมดีอะถ้าใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศ ผมว่าก็โอเคนะ มันไม่ได้เป็นเกมผีที่แบบโอ้จะทำเราหลอน แต่ว่ามันแบบ มันเหมือนเน้นแบบ ตอนแรกก็เน้นทำเรางงเนี่ยไปมาก็ค่อยจะเล่นเรา แต่ก็เกมสั้นครับห้าถึงสิบนาทีตามที่มันบอกแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Chill Easy Game มุ่งไปสู่ หนึ่งพัน ไลค์เอ้ยหนึ่งพัน Subscribe ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ